สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับก็ มาทดสอบเกมบน ROG Ally ครับ โดยเป็นชื่อเกมว่า Hades ภาค 2 นะครับ โดยที่ผมปรับ ไปที่ 15 วัตต์ Performance นะครับ แล้วก็ กราฟิกเนี่ยผมปรับเป็นแบบ High เลยนะครับ ก็คือปรับสุดเลย เกมนี้ก็ไม่ได้ใช้สเปคมากมายนะครับ แต่ความสนุกเนี่ยบอกเลยว่าเต็ม 10 นะครับ ตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะครับ เล่นง่ายๆนะครับ รู้สึกว่าจะเล่นง่ายเข้าใจมากกว่าภาคหนึ่งอีกนะครับ นี่ครับ เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร พอเราเข้าเกมมานะครับ เราก็ พอเราเข้าเกมมาเนี่ย เราก็สามารถ บังคับ ปุ่มจอยได้เลยนะครับ ทันที นะครับ ลื่นๆเลยนะครับ 15 วัตต์ โอเคนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเครื่อง ROG Ally นะครับ ก็ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ เครื่องที่ใต้ล่างคลิปถือว่าสนับสนุนการรีวิวกันนะครับ แล้วก็ เติมเลือดก่อนดีกว่า สำหรับคนที่ นะครับ อยากจะซื้ออุปกรณ์นะครับ อยากสนับสนุนกันก็ กดสั่งซื้อได้ครับที่ใต้ล่างคลิปนะครับ ดูผมเล่นไปก่อน ผมบอกเลยว่าการที่เรามี ROG Ally เนี่ยนะครับ มันสะดวกครับ แล้วก็ มันจะเพลินมากครับ เราจะเล่นไม่หยุดอะนะครับ เพราะมันเพลินจริง เติมเลือดก่อน ไม่มีเติมที่เติมเลือดเลย โอเคนะครับ ก็ทดสอบ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆกันก่อนละกัน จะเดทแล้วเนี่ย เย้ย โอเค ได้ skill ใหม่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ